แค่นี้บ่ ไปเบิ่ง
เฮ้ย ขาวอากลากพี่น้องเอ้ย มาค่ะ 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 เอาเลย เดี๋ยวก็ไปเก็บ คือบ่เอาเสียมมันเถอะ แม่ แปะแลดบาดนี่
กูอยากตีคนเด้บาดนี่
มีการตีกันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
เหยียบเห็ดเนาะ บอกว่าสิเหยียบเห็ดเด้
เพิ่นก็ไปพลอยไปแหวกหญ้าไง
ไปแหวกหยัง บ่เบิ่งขาก่อน ก่อนสิไปนั่นน่ะ
เอ้ย ถืกตีตีนวะ เฮ้ย บ่ต้องไปดอกเนาะ มื้ออื่นนะ มานแล้ว มานอยู่บ้าน
ไปไส
หาเห็ด
ข้อยสิไปทางคลองแจ้งนี่
ไปหม่องใด
แม่ใหญ่วันว่าเขาขนมาเห็ดมา
เห็ดหยัง
ป่ายูคา เห็ดนี่แหละ เขาว่าเขาต้องเอาอยู่ป่ายูคานี่
ว่าเขาไปเบิ่งป่าซั่น
รถอยู่บ้านนี่ ไปจังได๋ รถมอเตอร์ไซค์อยู่บ้าน
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีกับเห็ดปวกขาวอากลากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยค่ะ
อยู่ในสวนเจ้าของค่ะ
สวนเจ้าของค่ะ หมานอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ มื้อนี้หากินในสวนค่ะ
ยาย ยาย
กำลังเป็นหนามเป็นแน่ เดี๋ยว จ้ะ ดอกน้อยจ้ะพี่น้อง อ่ะ ในสวนค่ะ หม่องออกหลายๆ ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็ออกอีกแล้ว
เสียมอยู่ใส่มีจ้ะวะ
อีแม่
อีแม่กับอยู่ในสวนพุ่นน่ะ เอิ้นแม่จะไปเก็บเห็ดบ่ ไปดอก กูไปยาก
ไปทางพี่ ไปทางพี่
เบิ่งทางนี้น้ำก่อน เจ้าสิเหยียบนี่นะ เอ
อย่างความอยู่ด้วยล่ะ เก็บ
เอิ้นมันไปดู เนี่ย โอ้ นางทับเห็ดแล้ว
บ่ทับดอก มันกันก่อนเนี่ย อ่ะ เก็บเอาหมากวนแล้ว นอนจ้ะ
นอนหม่องเห็ดน่ะนะ มันทับเห็ดแล้วนั่นน่ะ
บ่ บ่ บ่ทับ
บ่ทับจังได๋พุ่นน่ะ เห็ดนั่น ข้างหลังมันนั่น ตุ่นนี่ ฟังเสียงดิ
ดอกนวลๆ เนาะ หลายสำเร็จ บ่แม่นธรรมดา ปีกายก็ออกจังซี่ละ แต่หันดอก
ตัดหญ้า ตอนตัดหญ้านี่บ่ทันเกิด มื้อหลังมา
เอิ้นเอาหมาไปแนมเหยียบเห็ดนะ
ต้นก็ดีใจนำเขาติ มาพี่ ไปเอาหญ้าบ่นี่ หญ้าเสียเกี่ยวไว้
โอ้ เกี่ยวหญ้า โครงการเกี่ยวหญ้าไว้ ไป
เกี่ยวหญ้าสี่มัดสิไปหาปลา <laughs> กุ้มตายแล้วเนาะ
เกี่ยวหญ้าไว้สี่ห้ามัด
ย่านบ่พอ
กูฮอดบ่ได้เซาเมื่อยตั้งแต่เช้ามาปานนี้ ต้องไปใส่ปุ๋ย บ่ายคือสิได้นอน
สิเกี่ยวเฮ็ดหยังหญ้า เขาไปเกี่ยวอยู่
ถ้าว่ามื้อใดบ่ได้ไปก็ค่อยบอก
เบิ่งแล้วบ่
ไหน
เบิ่งละ
ยังก็เดินมาแค่นี้
ค่อยเบิ่งแล้ว
ย่างมาแค่นี้แล้วก็เห็นเห็ดก็วอยเอ๊ะแล้วก็ไปเลย
ผ่านมาหาผมบ่นี่ พาไปปั่นกาแฟอยู่
ต้องเอาขาน้องบานเลยนะ
ต้องเอาดอกบานน่ะ ดึงเอาโลดให้กิน
ช่วงเช้ามาก็บ่เห็นนั่นดอก
แกงแซ่บคือเก่า
ตูนเอ้ย มาแล้วนั่นน่ะ
มันทั้งนั้นก็เห็ดเด้นั่นน่ะ
ตูน ตูน ตูน
มาหูมาหาอยู่มาก็ได้
โอ้ ทั้งปุ่นมันเกิดที่หลังเนี่ย ดอกตุ่มๆ กิน
เกิดแล้วบ่
นั่นเด้
เด้
มองเห็นไว้แล้วนี่
โอ้ย พุ้นตรงกอกล้วยพุ้น สุดท้ายไปพุ้น กออันต้นม่วงๆ มันมีดอกหนึ่งเลย
เอามือออก
คันแท้พาได้ไปเบิ่งแหน่ นั่นน่ะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งโลด
เออ เออ เออ
เดี๋ยวให้อันเก็บแล้วก็แม่เวยยังบ่แล้วเลย ให้กันไปเบิ่งพุ่นของพี่เลย ตูนเอ้ย ทับหญ้าไว้นั่น ทับหญ้าไว้ซั่น เปื่อยไปเลย
ขาวอากลาก
อันนี้เกิดก่อนเขาเปื่อยไปแล้วนี่ ดูดู
เกิดก่อน เกิดเมื่อวานน่ะ ดึงเอาโลด ช่างมันเถอะ
เอาไว้มันเป็นเชื้อ
เกิดอยู่แล้ว แบกให้นี่ เอาหญ้าออกให้น้ำมันจังสิ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มกอกล้วยอยู่ ดึงเอาโลด
หน้ามันยังน้อยบ่เกิดใช่ปะ
จักเลย
อุ้มบักมีต้นบักมีหม่องกระท่อมน่ะ มันเคยเกิดเด้ ข้อยว่าหม่องหั้นบ่เกิดติยาย หม่องหน้าทนานไง
ฮะ
หม่องวัดไหม ข้างวัดไหม
เออ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง
เนาะ ครับ ไปเบิ่งจั่งใด รถปิกอัพเขาสิจอดให้เจ้าติ
ดึงยาวให้ในทางหน้ากล้องนี่ มันบัง แม่นเบิด เออ เออ พูน มีแต่เห็ด อุ้ย สาวลงไปมันนี่ บ่มีไผแย่ง ตามสบายเลย จัดไปค่ะลูกพี่ มานเวอร์ มานวัง เฮ้ย
คนบอกว่าสิไปเก็บเห็ด ผัวก็ว่าบ่ให้ไปติ บ่ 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 ว่าติ บ่ไปจั่งใด แม่ใหญ่วันบอกว่าเขาเก็บมาขายเต็มเลยว่าซั่น โอ้
นะ เขาก็ไปกินข้าวนงข้าวน้อยไปหมดน่ะ
โอ้ย เนาะ ข้าวน้อยบ่เข้าไปดอก อยู่ป่าอยู่คานะยาย เกิดนำป่าอยู่คา ป่าเป่าเนี่ย ป่าตะโลนี่นะ
เออ แม่น
บางทีเขาบ่เคยไปเก็บพร้อมเห็นบ่
เออ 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 ถืก ถืก
แม่ใหญ่แมวสิอยากไปนำเฮาอยู่
โอ้ย บ่ต้องชวนลาวดอก
เนี่ย
เราสิถ่าปลานำผัวลาว
ซ่าติ บ่ทันใจวัยรุ่นติ พี่ตูนแล้ว บังกล้อง
บ่บัง
มือก็ได้
บ่บัง ถอนเอาเลย
เปล่า
ถอดไปป่าใหม่
เก็บเห็ดแล้วหัวสีสวย ผู้ใดแล้ว เจ้าของก็
เก็บเน่า
เน่า
เดี๋ยวให้เบิ่งแน่
กัดไปบ้าง น้ำกัด
เดี๋ยวตาไกลก็ได้ มันได้ฟินๆ เออนะ เก็บไปเลย
เต็มตาแล้ว
บานเต็มตา เห็ดปวก
แกงเห็ดแตกแล้วยาย
เห็ดปวก แม่ได้กินแกงเห็ดแล้วมื้อนี้
ห้อยยังกินมันไปแล้วนะ
อีกะกือนั่นแหละ สิมีหยัง
กินเบิดเป็นดอกๆ เลย ต้องไปเอาอาวุธกันแน่เนาะ ข้าวน้ำบ่ได้กินอีกแล้ว
เห็ดออกบ่ได้กินข้าวกินน้ำดอก น้องพี่น้องคู่นี่
จ่อยเบิดละ จ่อยแต่เก่าดอกว่า
เดี๋ยวเบิ่งเลย เดี๋ยวค่อยไปเก็บฝั่งพุ่นก็ได้
เก็บตรงนี้ก่อน
พุ่น เห็ดนี่เป็นเห็ดในสวนเด้อจ้ะ มันโดยความสมบูรณ์ เฮาบ่ฉีดยากันจ้ะทุกคน มันก็ออกทุกปีเลยจ้ะ ออกหลาย ออกเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง
ถ้ามื้อใดบ่เข้ามาแม่นละ เห็ดบานเบิด ตรงนู้น เลาะคอกงัวต้นตีนเป็ดน่ะยาย ข้างล่างก็จะเกิดพร้อมกันเด้อ
แม่นแม่น หม่องหั้นชอบเน่า ปีที่แล้วเน่าบ่ได้
เดี๋ยวตรงทิศที่แรกต้องย่างไปเบิ่งพู้นก่อน สุดหัวเขา เคยเกิดคือกัน ผู้ใดหิวข้าวก็ซ่างหัวมัน มันทันเที่ยงดอกเนาะ โอ้ย หนามปักมือข่อย
จะเก็บให้มันแล้วก่อนเถอะ อยู่ตีนข่อยสิก็มี เหี่ยให้ง่อยปักๆ อยู่ ฟ้าวเก็บ ผู้มาตัดหญ้าก็ตัดถืกหม่องอีหลี ถืกหม่องเห็ดสิออกเด้อ เพิ่นอ่านเกมไว้นะ ปีกายมันออกหลายที่เพิ่นมาเก็บกันนะ มาแหวกหญ้าไว้ให้เสย ไป ไปทางพุ่นบาดนี้ ลามมาฮอดพี้จ้ะพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก เห็ดปวกในสวนฉันเอง ปานถืกเลขซื้อสวนก็ได้ ได้เก็บเห็ดพร้อม สมบูรณ์หลาย พี่น้องเอ้ย นั่น ว่าแต่เขาอีเนาเป็นเอง เห็ดแตก
ขี้กือเฮาห้อยคนเฮ็ดเหี่ยลง
ขี้กือ
ขี้กือ ขี้กือกินขามัน
เออ
คนว่า
เออ เห็นมาตูอะไรเถอะ
คนว่า ขาโขลกไปเลย
เห็ดหมู่นี้ขาจะบ่ยาว
มันจะต่อ
แกงแซ่บแท้เด้ อ่อนอุยรวยเด้เพิ่นติ
มันก็แซ่บเลย
เออ เพื่อนน่ะ โอ้ย นี่ค่ะ ต้นยางนาที่ปลูกไว้เนาะค่ะ อีกในสวนอีกด้านหนึ่ง เห็ดเผิ้งเกิดแล้วเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งหอมเกิดละ ในต้นยางนาหมู่ใหญ่น่ะจ้ะ นี่ก็หมู่น้อยปลูกปีที่แล้วจ้ะ ปลูกรุ่นนี้ปลูกปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้ว โอ้ย ว่าผิด นี่จ้ะ ปลูกปีที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ มันกะเริ่มใหญ่แล้วจ้าทุกคนนะคะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปละ เริ่มใหญ่ขึ้นมาละ ที่เห็นหญ้าหกๆ นี่เป็นหญ้าลูซี่เด้อจ้ะ เกี่ยวให้งัวจ้ะ นี่ค่ะ เกี่ยวให้งัว กำลังงาม เดี๋ยวก็เวลาฝนชุบๆ มาก็ได้ตัดให้งัวจ้ะ ทุกคนซอยกัน ผู้หนึ่งไปเกี่ยวข้างนอก ผู้หนึ่งเกี่ยวในสวนจ้ะ นี่จ้ะ สภาพสวนเนาะจ้ะเนาะ ไปหาเห็ดอีกจ้ะ ว่าเฮาสิได้อีกบ่ ปลูกไว้ไม่เสียหลายจ้า ผลงานออกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งป่ายางนาของยายจรนะคะ ยายหนูจรทำสำเร็จแล้วขั้นตอนหนึ่ง